สวัสดีครับเต้นเกตุปทุมยูสคาร์นิมิตใหม่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับวันนี้ทำคลิปวิดีโอนำเสนอ Mazda BT ห้าสิบ สี่ประตูนะครับปี สองพันสิบเอ็ด รถสวยเดิม สวยจริงๆน็อตไม่ขยับนะครับทั้งคันนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตรางน้ำ คานหน้าเดิมหมดนะครับ น็อตแก้มทุก ทั้งสองด้านนะครับไม่มีขยับนะครับ ห้องเครื่องเดิมสวยเดิมสวยงามหมดเลยนะครับไม่มีตัดต่อแก้ไขดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น สีแต้มหัวน็อตยังอยู่ครบทุกตัวนะครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับ เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีไอออก ท่อยางทุกเส้นเป็นท่อเดิมโรงงานหมดท่อแท้หมดนะครับ อุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สีสันโดยรวมตามธรรมชาติมีติมีตำหนิเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับล้อแม็กเดิมยางดอกเต็มล้นๆเลยนะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับทั้งสี่ล้อเป็นเป็นยางแม็กซิสชุดเดียวกันหมดนะครับ ภายใน สวยนะครับไม่ขาดไม่เก่าไม่โทรม เม็ดอาร์คประตูหน้าซ้ายนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกจุดใช้ได้ครบนะครับ ภายในสะอาดนะครับสวยงาม สีสันก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ตามการใช้งานนะครับใส่หลังคาแครี่บอยมาเรียบร้อยนะครับลงเล่มเรียบร้อย ยางดอกเต็มทุกล้อนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คประตูหลังขวานะครับ เม็ดอาร์คประตูหน้าขวานะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรแท้นะครับ เป็น Mazda BT ห้าสิบ สี่ประตูนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดูราเทคนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เปิดราคาขายกันที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสนใจทักมาเลยนะครับเต็นท์เกตุปทุมยูสคาร์นิมิตใหม่ลำลูกกาคลองเจ็ดครับสวัสดีครับ